หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พระเดชพระคุณหลวงตาเดินทางมาถึงแล้วนะครับนี่ เด้อ วันนี้จะเมตตาให้ธรรมะนะครับ ในงานปฏิบัติธรรมวัดศรีสงคราม บ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาเข้าไปกราบพระประธานนะครับ สมเด็จพระพุทธมหาจักรพรรดินะครับ และก็รูปเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่บุญมี คันธีทิโยนะครับ พระครูศรีสงครามวิชัยนะครับ เด้อ ขอโทษถ้าเอ่ยนามผิดนะครับ